อัปเดตล่าสุดการทำวีซ่าไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลีย ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอย่างเช่นวีซ่าก็จะมีวีซ่าทำงานออสเตรเลียมีหลายประเภทนะคะ อย่างเช่นวีซ่า ประเภท สี่ร้อย ก็คือเป็นทำงานชั่วคราว ก็จะมีวีซ่า สี่ร้อยหกสิบสี่ คือคือ สี่หกสอง นะคะ ก็จะเป็นวีซ่าทำงานหนึ่งปีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมา แยกประเภทว่าเราจะไปทำงานแบบไหนชั่วคราว หรือว่าไปทำงานแบบหนึ่งปี เราก็จะไปขอเอกสารเขาเรียกแบบฟอร์มจากสถานทูตมาก่อนนะคะ ว่าเราต้องการแบบไหนยังไงที่เราจะต้องการจะไปทำงานนะคะ เอกสารก็จะมีพวก เอกสารส่วนตัวของเราที่พี่แตนได้บอกไปแล้วนะคะ ตอนที่แล้ว แล้วก็จะมีเป็นพวกใบตรวจโรค ใบตรวจโรคก็จะสำคัญนะคะ ใบตรวจโรคนี่คือ จะมีสถานทูตรองรับให้ว่าเป็นโรงพยาบาลไหนเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นก็จะมี ตอนพี่แตนไปทำก็จะมีสองโรงพยาบาล อย่างเช่น โรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็โรงพยาบาล Bangkok International สองที่เท่านั้น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคนจะไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพกันนะคะ เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่เขารับรองให้ คือพี่แตนจะ อยากให้เพื่อนๆทุกคน ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการทำวีซ่าแล้วก็ ข้อมูลต่างๆที่พี่แตนทราบพี่แตนก็จะเอามาพูดให้ฟังนะคะ แล้วก็ถ้าอันไหนพี่แตนไม่เข้าใจหรือว่า ยังไม่รู้ครบเครื่องเรื่องการทำวีซ่าพี่แตนก็จะไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้นะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย.